ทำไมถึงต้องใส่น้ำด้วยครับ
<laughs> มันจะได้ไม่แห้งค่ะ
อ๋อเยอะไม่แห้ง
ค่ะ
ไอ้นี่แหละหอยอะไรเนี่ย
อันนี้หอยนางรมเอาไว้ทำเซตอะค่ะตัวใหญ่ อันเนี้ยแบบเลือกปาก
อ๋ออันนี้ขายไง
อันนี้ตัวละ5 บาทค่ะ
อ๋อนี่ตัว5 บาท
ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
เออเดี๋ยวเรานั่งเล่นข้างในนี้ก่อน ใจ เหรอ
เหลือคนเดียว
อ๋อ
ทุกทีลูกก็อยู่ช่วย
อันนี้ ป้าไปหาหอยเองเปล่าหรือว่า
ซื้อค่ะ
อ๋อซื้อเขา ครับแต่ว่าสู้ปากคลองนี่ไม่ได้เหรอ
มันก็มีตรงร้านขายปูเป็นนะคะ
อ๋อ
เจนา
แล้วอันไหนดีกว่ากันเนี่ย
<laughs> มันก็ไหลๆปูพวกอะไรก็ให้เขาซื้อกินกันเอง
หรือป้าไม่เคยไป ครับครับ
ของสดๆอะค่ะเราซื้อกันเองอะ ที่ป้าช่วยนะ นี่
เอาป้าใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะ
ป้าค่ะช่วยแล้ว
ป้าครับป้า
ค่ะมีพริกเผา
พริกเผา
มีหอมเจียว
หอมเจียว
แล้วก็กระถินค่ะ
กระถิน
ค่ะ
แล้วก็นี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้มะนาวแท้
อันนี้คือมะนาว
อันนี้มะนาวลูกค่ะ
แท้ๆ มันจะหอมกว่า
ค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้พริกเผาค่ะ
น้ำพริกเผา
ป้าหาช้อนก่อน อันนี้ป้าใช้พริกเผาอย่างนี้เลย
ครับ ผสมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็
อืม
อ่านี่จะจับครับป้า
รสจะจัดนะครับ
เดี๋ยวไม่จัดเดี๋ยวเติมใหม่
คุณป้าขายมานานแล้วยังครับ
ป้าเพิ่งออกจากงานขายได้4 เดือน
4 เดือน
ค่ะ
อ๋อ
เพราะป้าเพิ่งออกจากงานค่ะ
แล้วเป็นคนป้าเป็นคนแถวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยบ้านป้า
อยู่มาตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ ป้าเกิดที่นี่
ครับ
แต่พ่อแม่เป็นคนอยุธยา
อ๋อครับ
ไม่จัดจะเติมน้ำส้มใหม่กลัวเปรี้ยวเนาะ
ครับ ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
มันถ้าขายจะขายได้เสาร์อาทิตย์อะค่ะ
เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ค่ะ แต่ถ้าวันนักขัตฤกษ์ก็จะดี
เขามีนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดมากัน
มา
บ่อยไหมครับเยอะไหมครับเยอะใช่ไหมครับ
มาเยอะค่ะ มาเที่ยวอควาเรียม
อควาเรียม
ค่ะ
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ส่วนใหญ่ก็มาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
มาทุกที่อะค่ะบางที
ทุกที่เลย
เห็นมาไกลๆเห็นเขาบอกเนาะมาจากอุทัยมาจากไหนเขาก็มาค่ะ
ครับครับ
เออสุดยอด เอาเลย
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม
ป้าหนู
ต้องลองว่าเปรี้ยวไหมคะเพราะไม่ค่อยกล้าใส่มัน ได้ไหมคะ
ใช้ได้นะ
นี่ครับ มาเยี่ยม
ไอ้นี่เขาเลี้ยงหรือว่าธรรมชาติเนี่ย
หอยมาจากสุราษฎร์ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เหรอ
ป้าสั่งเข้ามา
โอ้
ไม่มีเลยอ่ะหอยหมดเลย
หอยหมดเลย พี่มองกล้องหน่อยเนี่ย
ครับมองกล้องครับ
คุณป้า ให้ แล้วถ่ายคุณป้าเลยนะ เท่าไหร่ครับ
ถ่ายถูกเลยไม่คิดตังค์อ่ะถ่ายสิ
ผมว่า45
ครับ
วันนี้เรามา ชิมอาหารทะเลสดๆนะครับบรรยากาศเย็นๆสบายๆ ที่ ร้านน้องต่ายซีฟู้ดนะครับที่บ้านเพ จังหวัดระยอง นะครับบรรยากาศเราจะเห็นประมงพื้นบ้านนะครับลอยลำอยู่ เมื่อกี้เราก็ไปดู พื้นที่ของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับที่บ้านเพจังหวัดระยองเนี่ย เมื่อประมาณ10 กว่าปีเนี่ยเคยพาลูกชาย นะครับ2 คนมาดู ก็อยากเชิญชวนนะครับให้ ท่านทั้งหลายที่มีบุตรหลานเนี่ยนะตัวเล็กๆเนี่ย มาดูเพื่อเป็นอะไรฮะเป็นความรู้แล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจ ในเรื่องของการสร้างสรรค์ เพราะว่าเขามีจัด เอ็มโพเรียมเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยแล้วก็บรรยากาศเราก็จะเห็นบริบทของ ชาวบ้านที่เป็นประมงพื้นบ้านนะเนาะ มาสางอวนสางแหเมื่อ10 กว่าปีเนี่ยผมมาเนี่ยเห็นเขาแกะปูแกะอะไรขายนะ ต้มปูต้มอะไรสดๆเลยแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วอาจจะเป็น ด้วยพิษโควิด เศรษฐกิจที่ไม่ดีมาวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงา ก็เลยเอาบรรยากาศ ริมทะเล มาฝากเพื่อติดเชื้อให้พวกเราเพื่อมาเที่ยวที่ระยองกันนะครับ ปลาเก๋า ปลาเก๋า ลายดอกนึ่งซีอิ๊วนะครับ อันนี้สดมาก น้องๆที่เป็น คนเชียร์ร้านนี่บอกว่าปลาเก๋าสด นั่งริมทะเล ต้องชิมของสด รสอร่อย แล้วก็ละมุนลิ้นก็ต้องที่นี่ เดี๋ยวลองชิมกันนะ
50ค่ะแถมให้ลูกหมูหน่อยค่ะจ้า มาคนที่จะได้กินตัวน้อย
เราแถมหลายเราขาดทุนนะ
ซื้อทั้งห้องทั้งห้องทั้งห้องแล้วพอแถมเนาะ
คนเยอะ
อันนี้จะเป็นหมึกหอมอันนี้จะหมึกกระดอง
อันนี้เป็นย่างเนาะ
ปูมาไซส์ใหญ่เลยจ้า เป็น
300แต่พี่เขาให้แค่
280
280นะสุดยอด ยอดเยี่ยมนะครับ
ตายใหม่
เอาแต่ไข่นะ
เอาตัวเมียนะ
รับมาจากไหนครับ
แล้วก็จากทะเลบ้านเรานี่แหละค่ะ
สุดยอด
อ๋อ
รับมาจากไอ้บนบกไม่ใช่แล้ว
หน้าเสม็ดนี่แหละค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้เลยไข่อันนี้ขายว่า
เป็นไงบ้างครับขายดีไหมครับวันนี้
เงียบค่ะ
เงียบ
แล้วก็มันมีข่าวถึง น้ำท่วมอะไรแบบนี้มันก็เลยยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่
คนก็เลยไม่กล้ามาเงี้ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ท่วมแล้วมันจะท่วมตามซอกซอยแต่ด้านเนี้ยไม่มี แต่ว่าถนนหนทางที่จะเข้าตัวเมือง ที่จะผ่านนะคะตรงนั้นน้ำมันท่วมคนก็ขยาด ค่ะช่วงทับมา
แล้ว ถ้าเป็นช่วงน้ำท่วมพวกอาหารทะเลมันจะมีขายไหมครับปกติ
มันประมงก็ไม่ออกเรือใหญ่อะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าฝนตกขายไม่ดีเราก็ลงของน้อยเขาก็ไม่ไปซื้อ
เขาก็ไม่ไปซื้อ
จ้ะ
อาจจะมีแค่อาหารแห้งใช่ไหมครับพวกปลาหมึก
จะมีของแห้งแต่ของสดก็มีบ้างแต่นิดหน่อยจ้ะ
แล้วในร้านนี้ส่วนใหญ่อะไรขายดีสุดครับที่คนชอบซื้อ
จะชอบทานปู
ปู
จ้ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ จะพูดว่าไงแบบว่าเป็น ของยอดนิยมแบบนี้ค่ะจ้ะแล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึก
จ้ะ กุ้งก็จะแบบว่าเหมือนกับมันก็ทั่วๆไปแต่ปูเนี่ยจะเน้นปูเป็นให้ ถ้าปูตายเราก็จับรีบต้องจับขึ้นเพราะเดี๋ยวมันจะไป ไม่สด แต่ทำให้แบบว่าน้ำเสียด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบจับขึ้นแต่คุณทานของตายก็เลยต้องเลือกของที่เพิ่งตายให้ใหม่ๆขอบคุณค่ะ
สุดยอด
เพราะว่าบางคนแบบไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ค้าจับตัวเล็กตัวน้อยแต่ว่ามันเพิ่งตายมันก็จะสดใหม่อะค่ะ
ใส่น้ำแข็งหรือยังครับน้องใส่แล้วครับโอเค
แบบนี้ค่ะมันก็จะท้องขาวสดใหม่เพิ่ง
อันนี้ก็ยังสดอยู่ใช่ไหมครับ
จะเพิ่งขึ้นมาจากในอ่างอะค่ะเรายังไม่ได้มัดกล้ามมัดอะไรแบบนี้ค่ะ
วิธีสังเกตก็คือท้องต้องขาวใช่ไหมครับปูสดๆอ่าครับ
มัดไว้ จ้าท้องมันก็จะขาวหน่อยค่ะ ยังไม่ได้มัดไม่อะไร
เนี่ยสุดยอดขอโอบไหล่นิดนึงครับ
ขอบพระคุณค่ะ